ชมบรรยากาศ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พอลลี่ ชาแนล นะคะ วันนี้เรามาเดินดูการเดินแบบนะคะ
โอเค
การเดินแบบ
มาแล้วครับกล้องสู่ปกติแล้วนะครับ
ของ
ประมาณสี่สิบช่องนะ
เอ่อเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็คุณลุงพลป้าแตนนะคะ
อย่าลืมติดตามนั่นนะครับผมนะรอติดตามรับชมได้เลยนะครับผม
เพื่อโปรโมทเอ่อสินค้า
นี่บรรยากาศของเรา
ที่ตลาดน้อยลุงพลเนาะ
ลุงพลก็มองนี่ให้รับที่นะครับคุณโชคดีนะ ครับวันนี้เพียงแค่นะครับสวัสดีคุณนิดนะครับเดินแบบนะครับผม
ตอนนิกกี้ก็จะเดินแบบด้วยป่ะนะ
นะครับ สวัสดีค่ะนะสวัสดีนะครับผมนะฮะ นะครับผม สวัสดีคุณไกนาด้วยเนาะนะครับยินดีต้อนรับ ครับจ้าสวัสดีนะครับผม
ค่ะกำลังหยอกกับนิกกี้อยู่นะคะ
เดี๋ยวแมงกะบี้จะอยู่ตรงข้างล่างนะครับเพราะว่า ถ้าไปฝั่ง
โอ้เสียงไม่มีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเสียงไม่มี
ทางด้านหลัง ขึ้นหมดแล้วนะครับนะ
ครับผมพ่อแม่พี่น้องเสียงไม่มีนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม
ที่จะกางมุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สักครู่นะครับ
ลืมบอกไปนะครับผมว่า เสียงไม่มีให้รายงานมาเลยเนอกพ่อแม่พี่น้องก็ เตรียมตัวกันก่อนนะครับ
ส่งกำลังใจฮะหัวใจให้เจแอนรัวๆหน่อยครับทุกท่านนะฮะ ให้เจแอนนอนพักผ่อนนะ
คุณลุงพลนะคะ
โอเคค่ะ
ความแนนซี่ครับผมโอเค
ตอนนี้เด็กๆกำลัง เตรียม costume นะคะ ข้างในนะคะป้าแตนก็ทำหน้าที่เป็น costume ให้นะคะ ทีมเดิน finale นะคะ ชุดแรกของเรานะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอ่าทีมงานจาก แก๊งจำปานะคะ วันนี้นะคะ กดหัวใจรัวๆให้แก๊งจำปาด้วยนะคะ
เอเอสดีครับคุณเอเอสดี
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ
ครับผมขอบคุณครับคุณเอเอสดี
ก็เดี๋ยวรอรอลุงพล
พี่เต๋าสวัสดีจ้า
เอานิกกี้
พีทนะครับผมพี่เต๋าขอบคุณมากครับผมพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ
นิกกี้
ลุงก็เดิน มาเรื่อยๆนะครับ
ที่อยู่ข้างล่างนะ
นิกกี้ไปได้อะไรมาเนี่ย นอกกับนอนที่มันมวนเนาะมันนอนหนุ่ม เรากับมันนอนจนตัวบัดนี้
แอดมินสุสุดานะครับบอกลุงเวลาเดิน หยุดตรงไหนยกกระเป๋าโชว์ด้วย
พี่กล้วยไปไหนเอ่ยพี่กล้วย
ยกโชว์ด้วยเหรอครับก็เดี๋ยวรอดูเนาะ นะครับพอดีผมอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่กล้วยไปไหนมาได้พีททำงานเหรอคะ <laughs> วันนี้พี่กล้วยมาได้พีททำงานทั้งวัน
มาแล้วครับ
เอาละครับมา
เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมนะฮะ
รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่า
ได้ช่วยดูแลช่องด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอกเลยว่า ช่อง YouTube ไลค์กันเยอะนะครับนะฮะ จำนวนคนดูอาจจะน้อยมากนะครับไม่เป็นไรนะครับผม
ไม่กล้าขึ้นไลฟ์เลยช่องใหม่อ่ะ
ผมยังสิบสองคนเลยยังสิบคนได้เลย
<laughs> กลัวไม่มีคนดู ใช่เขาเพราะว่าเขาไลฟ์กันหมดเดี๋ยวทำคลิปเอา <laughs> ทำคลิปดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังดีกว่าไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ ตามมาที่พีชครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับผม
อ่ะมาพร้อมแล้วค่ะเชิญเด็กๆเลยค่ะเชิญนายแบบน้อยเลยนะคะ
สุก็มานะครับป้าสุก็มา
พร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้
อ่ะเชิญเด็กๆเลยนะคะ
มิกกี้ มิกกี้เอาอะไรมาลูก
โอ้ที่คาบ ของเล่นเขาเขามัดเขาชอบเขาชอบคาบ
อืมเอาไปดมไปดมขาพี่เอ่อพี่บ่าวต่อยนะคะ
อ่ะเด็กๆเชิญค่ะเชิญข้างนอกเลยค่ะ มามาแคทวอล์กเลยค่ะ
ตอนนี้เตรียมการแล้วนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะทุกคนเลย
นิกกี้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 
อ๋อ
นิกกี้เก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 ้ เก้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 
อ่ะนะครับช่วงนี้ก็
กับสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะมา
จำกิน
เดินแบบกกอกกันนะคะวันนี้นะคะ
เดินแบบพรมเขียวลายดอกนะครับ ไม่ใช่พรมแดงนะครับพรมแดงวันนี้ไม่ใช่นะครับพรมเขียวลายดอกกุหลาบนะครับ
ค่ะ พรมเขียวลายดอกซึ่งนายแบบนางแบบก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะก็เป็นทีมงานนะคะทุกๆท่านนะคะที่อยู่จุดนี้นะคะพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นทีมแก๊งจำปานะคะวันนี้นะคะเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับผม
อ่ะตอนนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารมาดี้พีซ
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นนะครับแจ้งให้
กล่าวเปิด
เอฟ ซี แล้วก็ผู้อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่นะครับว่าเรารักษามาตรการนะครับอยู่ระยะห่างนะครับ
ไปบ้านของตูมาไปพาป๊าป๊าไปซื้อบุหรี่
เรารักษา มาตรการนะครับเราไม่ได้ชุมนุมแล้วก็ไม่ได้อันนี้กันนะครับเรา
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนยังไม่มีคลิปเลยวันนี้
เราเว้นระยะห่างกันอยู่นะครับนะครับผม
ไม่ต้องมีคลิปด้วย
ทีนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เคยลงคลิป
ผู้บริหารนะครับมาดิพีทนะครับคุณรัชนีโลกายุทธนะครับเป็น ประธานเปิดงานนะครับในพิธีนะครับเดินแบบ
จะทำยำยัง
พรมเขียวลายดอกใน
แม่
ทำยัง
วันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
แล้วในบอกมึงว่าจะทำ
แม่เด็กเขาจะเดินแบบเหรอ
หืม
แม่เด็กจะเดินแบบแล้วเหรอ เหรอแม่
ฮัลโหล ยังเขายังไม่ให้เดิน
โอ้ในแบบ ในแบบใจเย็นๆนะครับ
ฉันไม่เปิดงานเลยคุณเดินแล้ว
อืม
หือ
อ่าบอก
เดี๋ยว
ธงเขียวลายดอกอ่ากราบเรียน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
นี่นะคะ คุณลุง
กราบเรียนทุกท่านที่รับชม อ่าเขาเรียกกิจกรรมเนาะต้องใช้คำว่ากิจกรรม กิจกรรมสันทนาการของเรานะคะ กิจกรรมสันทนาการของเรา วันนี้เรามีกิจกรรมสันทนาการเป็นการส่งเสริมการขายนะคะ ด้วย เขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีมกันนะคะเหล่านางแบบและนายแบบวันนี้ล้วนจะเป็นคนที่ท่านคุ้นเคยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เราคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ เราไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรกันมากนักเพราะเรามืออาชีพ
แม่อันนี้กิจกรรมเหรอ
โอ้โห นายแบบ
ครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
กิจกรรมมาที่พีท
ครับ
เราก็จะเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอขอเรียนเชิญนักศึกษากับกิจกรรมเรานะคะค่ะ ค่ะพี่อ้อมา
คุณนิดนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ชุดแรกนะคะ finale ขึ้นก่อนเลยนะคะเรียนเชิญ
เดี๋ยวติดตามอ่าคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ตั้งหลัก